หมูที่เราจะหมักนะคะ เป็นหมู กับพริกไทยแค่นั้นแหละค่ะสองอย่าง ถ้าผงชูรสอยากใส่ก็ใส่ แต่ส่วนมากทารัตก็ไม่ใส่ บางทีถ้าอยากใส่ก็ใส่แต่ ก็ใส่น้อยมากอะค่ะ แต่เน้นเกลือไอ้ดำๆนี่นะคะ ก็ใส่พริกไทยธรรมดาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วไทรัฐจะเอามาให้ดูนะคะ ก็ใส่เกลือไปให้พอที่สำคัญเนาะ ต้องใส่เกลือให้ละค่ะ ก็ปกติ เราก็กะกะเอาอะสามสี่ช้อนก็แล้วแต่เราเนาะหมักข้ามคืนไปก่อน ถ้าหมักข้ามคืนมันจะได้นัวเข้าไปข้างในค่ะ ประมาณนี้ ข้างนู้นก็ทำเหมือนกันนะคะ หากันอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราทำง่ายๆแล้วก็ลูบข้างๆด้วยอย่างเงี้ย เอาปี้อันนี้ไทรัฐไม่ได้ซื้อแบบที่เขาผ่านะคะ จะทำแบบนี้เลย ทำแบบที่เขาไม่ผ่า แล้วก็มาหมักอย่างเงี้ยค่ะ ทำมาสับให้ดู โอเค นี่เราก็ทำเหมือนกันเลย อันนี้เป็นวิธีหมักแบบง่ายๆแบบไทรัฐค่ะ เพิ่มเกลือตามที่เราชอบเลยนะ ประมาณนี้ <laughs> ตอนที่มันเสร็จค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ พบกับไทรัฐอีกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูไทรัฐก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอแค่ให้มันเข้าเข้าไปเกลือเข้าไปในเนื้อหมูเท่านั้นเองไทรัฐจะย่างหลายแบบค่ะ เดี๋ยวอบเสร็จไทรัฐจะ อบนะคะ ก็เปิดปังปังปังแล้วก็อบ อบ น่าจะเป็นชั่วโมงนู่นแหละค่ะ เอาใส่ตรงกลาง อบแบบอีนี่อบแบบอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าอบแบบนี้แล้วก็จะมีอบอีกแบบหนึ่งอบแบบนี้ก็ กรอบกรอบนอกนิ่มในเหมือนกันค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอบเสร็จจะออกมาให้ดูค่ะ เพื่อกินกับหมูกรอบแล้วก็จะตำส้มตำให้ลูกด้วย แล้วลูกเอ่อ ซื้อซื้อหอยมาด้วยถ้าก็มีปูอะไรแบบนี้ค่ะ ปิ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ มันจะได้สุกข้างนู้นด้วย ทางนะคะเรามันก็จะเป็นแบบทางนี้ทางนั้นไม่ได้ผ่าเลยนะคะ ควันขโมง เต็มบ้าน ผักกับส้มตำค่ะ มันจะได้เข้ากันเนาะหมูย่างกับตำบักหุ่งอันนั้นไม่อย่าง อันนี้ของผัวทาราเทสค่ะ โอเค ก็จะเอาของแฟนมากำลังโจโจบักฮงอยู่ค่ะด้วยนะคะ มันต้มนะคะ ส่วนตัวไทรัฐเองกินข้าวค่ะ แตกต่างกันไหมคะแต่อยู่ด้วยกันได้ค่ะ อยู่ด้วยกันได้ก็ทะเลาะกันบ้างเป็นบางเวลาและจังหวะนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ลวกเห็ดก็เสร็จพอดีค่ะ ไม่ใช่แนวโซถนัด สกับข้าวแลงค่ะ โอเค เอาสิละง่ายๆ กินก็ตำบักหุ่ง ผัวก็กินต้นมันหั่น หอยลูกทรัฐเขาซื้อมาเองนะเขากลับมาบ้านวันศุกร์เขาก็ไปเสร็จไปซื้อหอยเขาชอบกินหอย ส่วนไทรัฐก็ซื้อปูมาให้เขาไงค่ะ แล้วก็ติดตำบักหุ่งค่ะ <laughs> จั่วๆค่ะ ฟังไม่ได้ยินอ้าวบักนาวยังไม่ได้ใส่หมู อืมตำบักพริกแห้งเผ็ดๆตอนที่สับหมูก็ ใส่ถุงมือสักหน่อยเนาะเพื่อไม่ให้หมูมันมันหมูมันเข้ามือ เนาะไม่ใช่อะไรหรอก มือจะไม่ได้แห้งเลยใช่ไหมคะ โอเค โอเคเห็นไหมคะ หมูไฮรัสก็ อย่างที่หมักนะคะไม่มีผงชูรสนะคะเนี่ย หมักอย่างนี้เลยแล้วก็ย่างแบบแห้งแล้วกรอบ กรอบข้างนอก นิ่มข้างในค่ะ <laughs> จริงๆนะคะ โอเค หมูให้ดูนะคะ หมูกรอบไทยรัฐได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ ก็จะไม่ไหม้นิดนึงครั้งนี้ลืม เวลาไปหน่อย เห็นไหมกรอบจริงๆค่ะ อู้ เห็นไหม ต้องปล่อยให้หมูมันแห้งก่อนนะคะมันถึงจะสับได้ดีค่ะ เห็นปะคะ ไม่ได้โม้นะ ถ้าทำแล้วมันกรอบนุ่มนิ่มในจริงๆค่ะทำแบบไหนทำแบบเหมือนคนนอร์เวย์ก็ทำได้แบบนี้ทำแบบไทยรัฐก็ทำได้แบบนี้ โอเคไหม โอ้จะมันขี้โม้ลูกอีพ่อ <laughs> มันกรอบอีหลีอะเสียงได้ยินเสียงกรอบไหม มันหมูกรอบเนาะแล้วมันมีกระดูกช่วงหนึ่ง ถ้าจะหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ ก็ถือมันมันยังอุ่นๆอยู่นะคะเนี่ยมัน เห็นไหม อาจจะสับหมดหรือเปล่าเนี่ย หิวข้าวแล้วตำบักหุ่งกันแล้วแล้วได้ค่ะแค่ตักลงแค่นั้นแหละจบข่าวเลย ว้าว ให้จะสับที่มีกระดูกให้ดูก่อนนะ โอ้ย โอ้ยเนาะสับชิ้นใหญ่ๆนี่ มันว่าธรรมดายังวะ หมักข้ามคืนมันจะอร่อยค่ะ หมักแล้วทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ อย่าไปใส่ตู้เย็นนะ <laughs> อันเพราะว่า มันจะบนนัวค่ะ หมักคือบ้านเขานะคะ เห็นไหม โอ้ my god งามแท้ของแท้ อืม นัว จะให้เบิ่ง หมูทะลัด เมื่อกี้ลืมตีระฆังอ่ะ สุดยอดไหมคะ <laughs> ดีที่สุดไหมคะ <laughs> มาดูหมูไทยรัฐค่ะ ลืมตีระฆังเมื่อกี้ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้สับ กระแซ่บเพื่อกันค่ะ เนี่ยค่ะ มันอุ่น ต้องรอให้มันเย็นกว่านี้อีก นะ เอาวางไว้จานเนาะ สับตอนใหญ่ๆแหละมันค่อยแซ่บ มันค่อยกินกรอบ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 ใช่ไหมคะ <laughs> เราจะสับให้หมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราสามารถที่จะเอาทางนี้ไว้ผัดกะเพราได้นะ ผัดกะเพราผัดหมูกรอบ เราไม่สับหมดก็ได้อุ้ยนะเสียงกรอบเป็นธรรมดา ไม่ได้โม้อีหลีเลยเสียบอีหลีเลยค่ะดิลูกไทยรัฐเนี่ย ไปซื้อที่ไหนอะบ้านเรากลับไป เขาบอกว่าหมูกรอบมาม่าอร่อย หมูกรอบแม่อร่อยอีหลี <laughs> ลูกของกันยอแล้วของกันมังย่องแม่ถ้าเป็นบ้านเขาเนาะอุ้ยลูกฉันย่องฉันทำใหญ่เลย <laughs> ลูกสั่งอะไรได้กินหมดนะถ้าอะไรเรามีเวลา แพงเท่าไหร่แล้วก็ซื้อให้กินนะคะ ขอให้ลูกสั่ง <laughs> หน่วยสนับสนุน <laughs> ให้แล้วเป็นหน่วยสนับสนุนไม่ใช่หน่วยบงการนะคะ ชีวิตเป็นของลูกค่ะ ให้เขาบงการตัวเขาเอง ให้เขาเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเองอย่างนี้ค่ะถ้าไม่ใช่เป็นตัวบงการถ้าเป็นหน่วยสนับสนุน หน่วยคล้ายๆหน่วยต้อมค่ะ ถ้าสมมติออกนอกทางนิดนึงเราก็ต้อมลูกกลับมา ต้อมต้อม ถ้าอะไรไม่ดีเราแค่บอกว่าเออนี่ไม่ดีไม่ถูกเอ่ออย่าทำแบบนี้เพราะแบบนั้นแบบนี้ แต่เราจะไม่กำหนดชีวิตเขาอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะหุ่นรูปร่างอะไรก็ตามของเขาหรือว่าเขาทำอะไรถ้าจะไม่ไปบงการนะคะ เพราะถ้าถ้าเขารู้สึกว่าเขาดี เขารู้สึกว่ามั่นใจในในความเป็นเขาอะ ให้เขา ให้เขาเลย ให้เขารู้สึกอย่างนั้น แต่เราอย่าไปพูดให้เขารู้สึกว่า คนอื่นอาจจะพูดให้เขาเขาก็พูดเราฟังอยู่เหมือนกันนะคนอื่นพูดให้เขาอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เขาก็รู้สึกว่า เราก็บอกเขาว่าไม่เออ แล้วลูกรู้สึกยังไง ลูกรู้สึกตัว ลูกเป็นยังไงอะลูกลูกรู้สึกว่า เราสบายเรามีความสุขที่ไหนอะเราก็ทำอย่างนี้ค่ะหมายถึงสบายใจเราก็ทำอะไรแบบนี้ทำให้เรามีความสุข ไม่เดือดร้อนคนอื่น อย่างรูปร่างของเขาที่เขาตอนนี้ก็เป็น แล้วก็เข้าใจนะญาติพี่น้องแล้วก็เห็นรูปร่างเขาแบบเขาเล่นหุ่นเนาะ เล่นเข้ายิมอะไรแบบนี้ก็จะมีหุ่นที่แบบ บางคนก็ว่าอยู่ว่าบอกลูกหน่อย อะไรแบบเนี้ยเอื้อยแล้วก็บอกอยู่แล้วก็เข้าใจความรู้สึกที่บอกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย เอ่อแล้วก็เป็นคนที่คอยเป็นคนเอ่ออาจจะบ ปรับเปลี่ยนความคิดอะค่ะแล้วก็ เข้าใจคนถ้าเขารู้สึกว่าเขาชอบสิ่งนี้เขาทำเขาชอบหุ่นแบบนี้เขาชอบ อ้วนแบบนั้นเขาชอบรูปร่างแบบนี้ถึงเขาเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองด้อยอะไรแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่คนอื่นอาจจะมองไม่ค่อยดีสวยใช่ไหมแต่ตัวของเขาค่ะตัวของลูกเขาเป็นคนกำหนดชีวิตเขาเองนะคะไทรัฐก็ ไทรัฐมีสไตล์ไม่เหมือนลูกนะคะเสื้อผ้าการแต่งตัวทุกอย่าง เรามีความไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะเราก็ต้อง ไทรัฐชอบแบบนี้ลูกไม่ได้ไม่ชอบแบบไทรัฐนะ ใช่ไหมคะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ไทรัฐก็ มาเล่าให้ฟังนำค่ะบางทีก็ เราเอาสิมาสับ <laughs> สิมาสับ นั่นแหละค่ะก็มาพูดถึงเรื่องอันนี้ด้วยนี่แหละ เราไทรัฐก็เรียนรู้เข้าใจนะคะเข้าใจความรู้สึก บางทีญาติไทรัฐเห็นแบบว่าพี่น้องเห็น ลูกร่างไทลูกชายไทรัฐแบบ ก็บอกอย่าอย่าทำให้ใหญ่มากอะไรแบบเนี้ยถ้าเข้าใจอยู่ค่ะ แต่นั่นไทรัฐไม่มีสิทธิ์ไป ไทรัฐเขาไม่มีสิทธิ์ไปอ่ะเขาเอิ้นยังไม่มีสิทธิ์ไปอ่ะ เออ เอ้ยพูดไม่ถูกอะค่ะแต่ว่าเอาเป็นแบบว่าอย่างนี้ละค่ะคือไทรัฐเรียนรู้เข้าใจ ชอบไม่เหมือนกันโอเค พูดง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ โอเคดูหมูไทรัฐดีกว่านะไทรัฐคิดว่าจะเอานี่รอให้มันเย็นกว่านี้ อันนี้ไว้สับทำไว้นั่นนะคะ ทำแบบผัดอะไรแบบนี้ค่ะ จะไม่สับหมดโอเคไหม จะให้มาดูใกล้ๆแล้วจะกินแค่นี้ละค่ะ อันนั้นก็จะแบ่งไว้อุ้ย แบ่งไว้อ่ะเขาเรียกอะไร นี่เราก็มาพูดถึงสไตล์ของคนไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ชอบทำกับข้าว ชอบถ่ายวิดีโอชอบอะไรแบบนี้คือชอบหลังจากทำงานเสร็จ อันนี้คือความคือเราให้ตัวเราเองอะค่ะ นี่คือสิ่งที่เราชอบ ใช่ไหมคะ ก็ไม่เหมือนกันนี่มาโชว์หมูค่ะหมูกรอบ พูดออกนอกลู่นอกทางไปเลยนะคะแต่ก็เป็นชีวิตเป็นเอ่อแต่ ความเป็นแม่สไตล์แม่ที่ต้องเรียนรู้และปรับปรุงแล้วก็เอ่อ เขาเรียกพัฒนาเนาะแบบไม่ใช่พัฒนาเออพัฒนาด้วยก็ได้เอาเอาก็เราเรียนเข้าใจเด็กวัยรุ่นด้วยแล้วก็เรียนคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วเราก็ปรับในสิ่งที่เราไม่ดี ด้วยอ่ะเพราะว่าเราเป็นแม่เราก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกอย่างใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเราก็รับฟังแล้วก็ถ้าแบบแบบที่ว่าแหละค่ะ ถ้าไม่ถูกไม่ควรเราก็แค่ต้อมของมาเราไม่ใช่ตัวบงการ เราคือให้อิสระใช่ไหมเต็มที่อะค่ะ เพราะทุกคนไม่มีใครอยากจะแบบว่าให้ใครมาบีบเราหรือบังคับเราอะต้องใส่เสื้อชุดนี้ ต้องใส่กางเกงตัวนี้ต้องไปซื้อแบบนี้นะถ้าไม่ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเลยนะคะตั้งแต่เขาโตมา เขาซื้อเองรองเท้าทุกอย่าง ถ้าไม่เข้าไปยุ่งตรงนี้ค่ะ เพราะหมดเพราะตอนเด็กๆเราสามารถเลือกเขาได้ตอนเด็กๆเราเลือกในสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะคะลูกก็จะเออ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 ใช่ไหม จริงค่ะเลือกถ้าเราไปซื้อของให้ลูกซื้อเสื้อผ้าเนี่ยถ้าก็เลือกในสิ่งที่ว่านี่ดูสวยดูอะไรเนี่ยแต่ลูกทรักก็ตอนนั้นเขาเด็กเขาก็เออแม่ซื้ออะไรมาก็โอเคใช่ไหมแต่ตอนนี้พออายุขนาดนี้หรือว่าเขาเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นเขาก็เลือกในในสิ่งที่เขาชอบเอง ทุกๆอย่างอะค่ะอะไรที่เขาชอบแล้วเขาสบายใจเขามีความสุข ทำ ทำตามที่ตัวเองชอบอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จะมาโชว์หมูด้วยแล้วก็คุยด้วยแล้วก็มาสวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีนะคะแล้วทาร่าจะโชว์ส้มตำด้วยเนี่ยโอ้ยอะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะนะแบบว่า พี่สาวแล้วก็ เนาะเห็นรูปร่างลูกทาร่าแบบ เล่นกล้ามมาเลยมันก็ ที่เนาะ แต่ทาร่าก็เป็นแม่ที่แบบว่ายังไงอะ ค่อยเป็นแม่ที่แบบว่า จักที่บอกจังใด <laughs> บอกถือหรอกค่ะแต่ว่า ตะกี้เขาก็เอาใจใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้เขาก็เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ โอเคมาดูหมูดีกว่าค่ะก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยเนาะมาดูหมูแทแล้วก็กับข้าวแทแล้วก็จะมาตักส้มตำโชว์ด้วยเบิ่งหมูพี่มันเบิ่งล่ะอยากก็พูดเรื่องชีวิตตัวเองด้วยสไตล์ของคุณแม่แบบไทยรัฐด้วยนะคะ โอเค โอเค ส้มตำมันเสร็จแล้วค่ะไทยรัฐปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่แค่มาตักโชว์ด้วยกันอย่างเดียว โอเค โอเค หลายอย่างโซ่มาก็ได้โอ้ยเนาะ ได้ไหมเนี่ย ส้มตำเห็นไหม คุณน้ำตำบักฮง ไหลจูดจูด ไหลจูดจูดพุ่นนะน้ำตำบักฮง ไทยรัฐไม่ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยมันขมวันก่อนใส่ไปมันขมขมนะ บางนาบางครั้งมะนาวบางช่วงมันเป็นอย่างนั้นนะคะ บางช่วงมันก็บกขม อันนี้ตำบักพริกแห้งด้วยค่ะตำพริกแห้ง อันนี้กินกับลูกสองคนค่ะส้มตำ แฟนก็กิน เดี๋ยวจะโชว์กับข้าวแฟนที่ถ่ายจะทอดไปด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะ แซ่บอยู่ค่ะ นี่ค่ะส้มตำไทยแล้วก็ได้เสร็จหมดเลยหมดเลยนะ ทุก <laughs> สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ แล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะ เนี่ยส้มตำก็เสร็จแล้วค่ะ อืม